สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องลำพูนฟ้าใส Channel นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ คุณป้าอีทนะคะ ที่ออเดอร์ผลไม้ป้อนมื้อเช้าให้กับสามสาวนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะกราบขอบพระคุณคุณป้าอีทนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ เมตตาครอบครัวสามสาวป้อนคุณยายกับน้องๆให้ได้ทานมื้อเช้านะคะ ขอให้คุณป้าอีทจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองร่ำรวยเงินทองยิ่งขึ้นค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ เอาโอ้ยนะคะโนนยายกับหลานนะคะนี่นะคะเดี๋ยวใส่งวงเอาพี่บุญมีขอเสียงหน่อยค่ะพี่บุญมีโอ้สาวๆแย่งกันใหญ่เลยนะคะเอาคุณยายค่ะ แย่งกันใหญ่เลยนะคะนี่ พอดามันกะละมังกินละยอง นะคะ เดี๋ยวเราใส่กะละมังให้เลยนะคะ เชือกละหนึ่งกะละมังเลยนะคะ อ่า ค่ะ เล่นที่ไปลองได้ไหม เอาหน่อยเไปลอง คุณยายคุณยายแอบขโมยคุณยายใจเย็นค่ะ คุณยาย คุณยายใจเย็นค่ะ ให้คุณยายก่อนเลยนะคะ คุณยาย คุณยายรีบ พี่บุญมีขอบคุณค่ะไปอีกก่อนแล้วขอบคุณค่ะลูกเอ้ย ดูน้องลำพูนรอก่อนค่ะน้องลำพูน นะคะ น้องลำพูนไปแย่งพี่บุญมีแล้วหนูมาทางนี้ลูกเร็ว หนูมาของหนูอยู่ทางนี้ อืม ลูกมาที่กับเปิดที่ โอ้ยคุณยายโอ้ยคุณยายมุดกะละมัง ดูพี่บุญมี พี่บุญมีไม่ค่อยตะกะเลยนะคะ พี่บุญมี เอาให้พี่บุญมีเยอะหน่อยนะคะ คุณยาย ดูสามสาวนะคะนี่ ดูดู งวงใครเนาะมาแอบขโมยของพี่บุญมี อร่อยไหมคะ คุณยาย อร่อยไหมน้องคุณยาย อุ้ยดูเคี้ยว วันนี้เป็นวันที่สามสาวมารวมตัวกันแต่เช้าเลยนะคะ กราบขอบพระคุณคุณป้าอีทนะคะ ผู้ใหญ่ใจดี ท่านเมตตาออเดอร์ให้ได้ทานมื้อเช้านะคะ ขอให้คุณป้าอีทจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้านะคะ คุณป้าอีทจ้าคุณลุงจ้า กินอร่อยมากเลยเนาะนะคะ คุณแม่จ๋าดู นี่นี่งวงไข่งวงไข่เนาะ <laughs> พี่บุญมีขอล้วงด้วยนะคะ ตอนนี้พี่บุญมีใจดีขึ้นเยอะเลยนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ล้วงกะละมังพี่บุญมีไม่ได้นะคะ คุณแม่จ๋า นี่ค่ะคนสวย อาบน้ำ แล้วก็มาทานผลไม้นะคะ วันนี้ ดูคุณยาย คุณยายรีบมากเลยคุณยาย อร่อยไหมคะ โอ้ยดูท้อง <laughs> คนสวย ดูพี่บุญมี เริ่มมาทางคุณยายแล้ว เอาไว้ให้คุณยายกินหน่อย พี่บุญมี โอ้คุณยาย คุณยายทำอะไร โอ้คุณยายล้วงหาในตะกร้า โอ้หมดแล้วค่ะ คุณยาย คุณยายขอบคุณค่ะกันเร็ว คุณยายจ๋าหมดแล้วค่ะ <laughs> ดูคุณยาย <laughs> แย่งกันใหญ่นะคะ สาวๆ ดูสองพี่น้อง หน้าคล้ายๆกันนะคะ พี่บุญมีกับน้องลำพูน นี่ โอ้ดูคุณยายเดินหาแล้ว จ้าก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะโอ้ดูดูคุณยาย เดี๋ยวเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ กราบขอบพระคุณคุณป้าอีทนะคะป้าอีทจ้า บุญรักษาพระคุ้มครองค่ะนะคะ คุณป้าอีทแล้วก็คุณลุงด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ